สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกับช่องยายเงิงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาเรือนดีพ่อบ่าวขวัญคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง หาก็เข้ามา หาก็เข้ามาเฮานี่เพื่อลงคลิปก็สิตกอยู่โมงประมาณ สิบสองโมงพู้นแหละพี่น้องเพื่อลงคลิปได้เพราะมันบ่ค่อยมีสัญญาณ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้อง เจ้เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่งานตัวนั้น งานตัวนั้นประมาณสิบกว่าคนว่ะ
ตามมาหุงปะภายนอก
มันกี่คือเก่ากี่คือเก่า
แต่เขาเจ้าสิมาส่งทางนี้ก่อนหั้นนะพี่น้อง สิมาส่งทางนี้ก่อนแล้วจั่งสิไปพู้น
ไป
เฮ้ย
แล้วก่อน
อิหยังเกาะเนี่ย
พร้อมไปทางไหน คนน่ะมันเลี้ยวนี่มันเลี้ยวมันจับเกมเต็ม
ตามก่อน อ่า มาเฮ้ย อันมันย่างได้เด้อทางนั้น
เออพอดีสถาพอดี
สวยน้อย
ผู้ถั่วอยู่ผู้เบิดผู้
ไม่อยากไปเด้อกับปุ้ยนะเอาไปไป
เอาแก้มให้ร้านก่อน
พูดมาแหน่ พูดมาจักหน่อยหนึ่ง
ยกมาพี่อันนี้
ไปกันดูราคาหนึ่ง
อากาศถ้วยพูดถ้วยพูดอันนี้อันนี้มันจานใช่ไหมตำมัง
อืมพอละ เขาเจ้ากำลังเริ่มมาพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ถ้วยซ้ำนี่เออถ้วยเพนนี่
โอ้ บางคนก็โมงานนั่น กินทานทางนั้นแล้วก็มาพี่ บางคนก็มาทางนี้แล้วก็ออกพุ่นเลย แบ่งกันไป แต่ยายพ่อก็ยังแบ่งกันพี่น้อง ยายพ่ออยู่นี่ได้แค่สององค์
บ่มีมีแต่ใหญ่
อยู่พุ่นบ่รู้ว่าสิได้จักองค์
บ่มีเลยจ้ะ
อัน งานศพคือจังว่าบ่หายแนวเชื่อมันเป็นเครือ หมาโม่มันเป็นต้นเคย
เออ
อู้หมาโม่คนละหน่วยครับมั้ย
เป็นเครือแหละเนาะ
โต๊ะได้เลย
ก็อย่าปาดใส่ผ้าขาวผ้าน้ำ เอาไว้ปาด เอาไว้ เอาไว้ซื่อๆ
เอาเพชรอะไรเด้อ
ยัง
งานเฮือน งานเฮือนดีเนาะเฒ่า
ใส่ใส่ผัก
แม่นว่าเฮือนดีวะเขาเจ้าว่าเอาแนวเป็นเครือดอกวะ
เออหมาโม่เป็นต้น
เขาเจ้าอุ้มบักโมมานี่
ขาย
ผู้ทั้งผู้อุ้มมาคนละหน่วยสองหน่วย
เออ
ตำหมักหุงให้เอื้อยหน่อยเฮ้ย
ก็อย่าปาดใส่ผ้าขาวผ้าน้ำเนาะ อย่าปาด
จะหายก้นกินอยู่แล้ว
เออหากบ่ให้ปาดใส่ผ้าขาวผ้าน้ำมานะผ้ายาพอผ้ายาคู่ผ้าหยังก็บ่ให้ใส่
ตัวนั้นสากกระเบือนะ สากตัวไหน
เกลือ
เออมันเป็นเครือ
เอื้อยเอาสากอยู่ในนะออกมา
มันสิยืดสิยาว เส้นก็ยังบ่ให้มี
นี่ก็ นี่
สากอยู่ในครัว
นี่ได้สากได้สากอะไรมัน
จะไปเอาได้ตัวนี้นะ
โคตรค่ะ
เด้อพี่น้องคนก็สิมีถ่อในเต็นท์ที่เราเห็นนั่นแหละพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไปซื้อของซอยหน่อยเด้อ อยู่ห้าง
<laughs>
อ่าที่ก็เส้นซอยนะเว้ย
ขนาดมาเฮือนดีเลยพี่น้องยังยังยังมาเจ้าขายของ ได้ทุกเวลา <laughs> เซฟเฮาก็สิบ่เท่ามีคือเก่าพี่น้องทั้งแกงแล้วก็ ทั้งส้มตำเนาะ
เป็นงานยังวะ เปิดแต่เมื่อคืน
เสียงตู้อิหยังบ่
เปิดรายงานนะจ้าเมื่อคืนเกิดจะเกิด
เขาเจ้าก็บ่ได้บอกบ่แบบ
สอง
มันเป็นงานเศร้าสลดใจ
เจ้าของน่ะลูกมาว่าสี่โมงปกติทุกมื้อเปิดสี่โมงเด้ นางลูกมึงเข้ามาลูกสี่โมงแล้วก็เป็นบ้า
โอ้ไป เต็มสุดเต็มยกมาแล้ว คาวบอยมาแต่ไสล่ะพี่น้องบัดนี้ หรือว่าทหารพรานนะ เลาแต่งเต็มชุดคักแท้บ่
อ้าวมาห้องไปอยู่โพน
นะเดี๋ยวหลานย่อไปเฮ้อ
เจ้าน้ำป้าไว้ใช่ไหม
คือสิบ่ได้สนใจนำโลกเนาะ
เอาเฮ้ยเอา
ขอบคุณเด้อ อ้าวคือเปียกเนาะ
อยากเปิดในน้อยหนึ่ง
ยังได้เสร็จอยู่บ่เนาะ
เบิ่งเบิ่งเป็นสิเปลี่ยนให้นี่นะ
ใจละลายเฒ่า
ประมาณนี้ไม่มีทาง
เฮ็ดแสดงว่าผู้เฒ่ากิน
เฮ้ยเป็ดตัวเรือจักโต
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย โอ้
อืม
ไผขอ แม่นบ่ ไผขอเต็งก็สิบ่ได้ให้ไผกินแล้วได้เพอเต็งก็สิหวงไว้ให้โตหั้นแหล้ว
มายัง
โตผู้บ่ฮู้เรื่องหยังจั่งใดโตผู้เลี้ยงจะบ่ได้กินหยังหั้นดอก <laughs> เออ
เป็ด
ว่าเพิ่งกันเลยเฮ้ย
จะเคิงบ่เคิงจักเองซาวนำเท่าใดเจ้าว่าซ้ำบ่นำมันอยู่ใจยายเงิงพี่บ่เอาก็บ่จักหรือบ่ฮู้นำลาว
อืมเฮ้ย เป็นไรสัก
แพงไว้ให้มันเกิดแม่แพ้ลูกหั้นแหละเฮ้ย
ตักไล่ซื้อจะดูจะเป็น
เออ
มีมะกรอบมีมะนาวครบเสร็จเลย นี่เลยเดือนหาเดือนหกเออ อันนั้น ต้องสิไข่ เบิดราคา
กลับมาบัดนี้คนก็สิแน่นแน่
สิ่งช่องตอนทำนี้
โอ้เขาเจ้าเสียนะ
แล้วแต่ลูก
แม่นบ่ธงเครื่องแล้วบ่เอามาตั้งเถลออยู่นะ
บ่แม่นต้องเครื่องบวชบ่
บ่ เริ่มแล้วนี่เนาะเพราะว่าต้องเอาไปตะเวนเพราะมันสองศพเนาะ
อืม อันนี้เคลื่อนก่อน
ทางนี้เคลื่อนก่อนทางเคลื่อนนำหลัง
อืม
ตาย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 ก่อน
ตายตอนน้ำลังลงก่อน
ตายนำหลังเอาลงก่อนตายก่อนเอาลงนำหลัง
บ่เฮ้ยบ่มีอันคนบวชบ่เฮ้ย มี
บ่ว่านะ
ข้าวกะท่าย่อทีเดียวพี่น้องเอ้ย ยาพ่อซันแล้วแล้วก็จั่งย่อแม่นบ่เฒ่า ย่อแล้วแล้วก็จั่งเคลื่อนศพเนาะกินข้าวกินน้ำแล้ว คือสิเบิดแหน่ล่ะคนก็เนาะ
มันมีสองงานเด้
งานนั้นเจ้ว่าเจ้เขามามีสิบกว่าคน อืม
อาเทนน่ะนั่งอยู่พุ่นอาเทน
สบายดีพี่น้องอยู่ไส
เฮือนนางซะ
เจ้าน่ะเขามาแต่เช้าพุเฒ่า
นางยามทาง
เฮือนนางซะ
บนเมื่อบดคืนแต่งจังนั้นแหละจะในเมื่อไม่เจ้าเลย
อืม
เต็มไปทุกคนทุกอย่าง ลูกมาวีตุกมา เมื่ออาบน้ำกะหดน้ำเย็นๆใส่กันยัง
บ่เคยใส่ขายาวนี่บ่ฟันบุกหมี่
ตา
ใส่ขายาวแบบ มาหัวบุ้มที่บ่เรื่องยังวะ จ้ะ
ช่องคนอยู่ในครัวน่ะมันก็อีมากับเด็กน้อยหนึ่ง
ไปยัง
โมงสามสิบ
เขา
ฮะ ไปย้อนทางไหน ครับครับ ไปตามตะกร้าข่าว
ส่วนทางในปลาถั่วเต่าอกซี ส่วนทางในเขาเจ้าก็ ผู้กินข้าวแหน่เนาะพี่น้องผู้แต่งผ้าเพนแหน่ แต่งผ้าเพนเครื่องแต่งสิอยู่ทางในพู้นล่ะพี่น้อง
เขาจำทาง ที่ หาข้าวเวน ตัวที่เราแต่งมันจะเงินละสี่หาข้าวเวน
ล้มงัวตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันบ่มีหยังใส่
เมนูก็มีแกงมีลาบ
มันอยากกินอันนี้ซีหมู เฮ้ย
ทุกงานนะพี่น้องมีแกงมีลาบ มีดาดนั่นแหละ คันเนื้อหลายอิหยังอะนะ ไผซอย
จักจักพ่วงเลยเนี่ยเนี่ย ดึงให้เต้งอันนี้โอ้ย
พวงสวรรค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเบิ่งแกงดู
หันมาอีกบัดนี้คนหลายขึ้นกว่าเก่าอีกแล้วพี่น้อง ทางพี่ก็มี พากันปอกกระเทียมพี่น้องไว้ตำบักหุ่ง
กินจะเข้าไปกินอยู่ปู
อันอันชูมาอันให้ย่อหนึ่งย่อช่องเจ๊น้อย
ใส่ก็กินเป็น
เจ้าก็ไปหยิบมากินโลด ทำเอง
หม้อแกงพี่น้อง
ที่มือมาหุ่งอยู่แต่ว่าเออ
โอ้น้องมึงสิตำส้มตำบ่น้อง อืมอันนี้ก็ดี
เยอะเรียบ
โอ้
เรียดึงไป
งานนี้นางสู้ชีวิตกระดาษพี่น้อง <laughs> นางห้ามถวยห้ามบ่วงอึกกระทึกนึกน้องเลย
ว่าฮะ นะฮะ
เสียง
บริกินเขาค่ะ
ถูกแล้วแสดง
แกงแกงสองสองหม้อบ่เฮ้ย
มันยังมากิน ตำมาหงมายังกินตำหง
ถูกได้ค่ะ
สิขึ้นนั่งตำบ่นาง
โอ้ มันแบบอันหนึ่งอันนี้ของกูอยู่นี่อันนั้นของทางโน้นอยู่นู่น
น้อยเอาอันนี้ไปหลังเลยร้อย
มันผ่านเบิร์ดบอลแล้วนะ ผ่านเบิร์ดแล้วฮะนะ
กินยังไงล่ะ เปิดพวกข้าวะ
แล้วสองคำเห็ดมากินมันมันบ่แซ่บแล้วปลากัน
ฮะ
ของปากบ่ได้นอน
เออหิวนอนบ่
เอาที่นอนเมื่อคืนฮะก็เมื่อมื้อเช้านี่
ตามแล้ว
ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าสิสิบเอ็ดโมงแล้ว
อืมแล้วพอสั้นเพลแหละก็ย่อแล้วกัน
เตรียมแล้วบ่
บ่ายก็จะก็เคลื่อนแล้วห้องห้องมันช่องทางดิ
เจ้าภาพอันเดียวกันเหรอ ช่องทาง
บ่แม่นอันนี้
นะเหรออันเดียวกันเหรอ
บ่แม่นอันเดียวกันบ่
เนี่ย
บ่อันบ่แม่นบ่แม่นเจ้าเดียวกันบ่
มีแม่นไม้ความหมายนะพอ
อืม
อย่าพ่อนะ
มอเอาความเมมแต่มันสิจำกันเอ้ย
อย่าพ่อนะแบ่งอย่าพ่อนะแบ่งกัน
อยู่พุ่นนะสิสามบ่ อยู่นี่นะสอง
มันเจ้านี่ก็ซ่องคือว่า
เด้โกนหัวแหละเบาคนเบาควันก็โกนเรียบร้อยแล้ว
ลูกชายกับชวนเรียบร้อย
อืมหนัง
อันนี้น้อยๆนะ
เออ
สิบวชดีบ่กะ
พ่อโกนแล้วก็โกนน้ำ
แม่ค้าเอาได้จากองค์นี่
ยะ บวชอยู่แต่
มีแต่ลูกตะลานแหละพี่น้องบวชก็ได้ แม่ซี่แม่ขาวก็ได้
เอาคนนั่งอยู่นี่ลูกหลานได้นี่
ถ้าเสียแต่ว่า
เสียหมอเป็นหนังมา
ใช่
เล่น
พอเฒ่านะ
บ่ผู้หญิง
จอนนะลูกไอ้
นี่
ลูกไอ้มันอยู่บ้านโชค
ลูกนางไอ เสียลาย
นั่นมันแข็ง
โอ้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 
คืนมาก็มา
อืม
มาคือ
มีแต่ลูกหลานเอื้อยน้องหั้นแหละมาเต้ามาโฮม
มันอื่น
มาอยู่ตลอดก็
อันนั้นมันโทรศัพท์ก่อน
ทำแซ่บๆเด้อน้อง
อืม
มันอายกล้องเด้อนี่ มันแหย่งแสลงแหง่งใส่อยู่ น้องอีเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องๆมันก็หันข้างใส่อยู่ <laughs> นี่แหละพี่น้องภาพบรรยากาศในงานศพพ่อบ่าวขวัญตอนบ่ทันเคลื่อนศพเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องไว้ชม ไว้เบิ่งไว้ชมอีกคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ตอนเคลื่อนศพบ่หรือว่าตอนย่อข้าวย่อน้ำ รอเบิ่งรอชมนำกันขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เบิ่งที่ชมที่ให้กำลังมุกกำลังใจเนาะ